กลับมาต่อกับ Business Talk ในเรื่องของ Leadership ครับ เมื่อกี้เราพูดถึงกันทางเอ่อทาง Toyota เขามีพูดถึงว่า Toyota มี Toyota Way ผมก็เลยชักจะสงสัยว่าเหล่าบรรดาเทคนิคการบริหารเนี่ยของบริษัทต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นของ Jack Welch ก็ดี Toyota Way ก็ดีเนี่ยได้ผลมากน้อยขนาดไหนกับการนำมาใช้ใน culture แบบไทยๆครับ
คือเราก็ต้องเข้าใจว่าในมุมมองของดิฉันเนี่ยนะคะ จะเป็น Toyota Way หรือว่า Jack Welch Style หรือว่าสไตล์ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
เขาประสบความสำเร็จอยู่ในสิ่งแวดล้อมบริบทแบบหนึ่งใช่ไหมคะ เหมือนกับเราเป็นคนญี่ปุ่นเราก็อยู่บ้านที่เรียกว่าเอ่อเวลามีพายุหรือมีอะไรเนี่ยบ้านรื้อง่ายใช่ไหมคะ ชุดก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเหมาะกับอากาศอาหารก็เป็นแบบนั้น ถ้าเราเกิดจะมาสร้างบ้านแบบญี่ปุ่น
ครับ
แล้วในที่ที่ฝนตกหนักๆมากๆเนี่ยบ้านแบบที่กรุด้วยกระดาษแบบนั้นบางทีมันอาจจะไม่ไม่ไม่ work ใช่ไหมคะ เราก็จะคุยเสมออย่างแจ็คเวลช์ผู้บริหารหลายท่านเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยชอบให้ดิฉันไปไปคุยว่า เนี่ย บริหารแบบ performance oriented ก็คือเน้นผลงาน เน้นการประเมินผลอย่างแฟร์ๆเนี่ยในในองค์กรของเขาเขาต้องการให้พนักงานของเขาเนี่ยทำงานเหมือนกับพนักงานของ จี อี ดิฉันก็บอกว่า อืมก็ยากนะ เพราะว่าพอไปคุยกับพนักงานนอกรอบพนักงานบอกว่าหนึ่งผู้เออนายของผมหน้าไม่เหมือนแจ็คเวลช์นะคะคุยเล่น อันที่สองคิดและพูดไม่เหมือนแจ็คเวลช์เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเงินเดือนของของของ จี อี เนี่ยให้ตามผลงาน แต่ของเราเนี่ยบางทีเนี่ยก็ให้ตามมีที่รักมักที่ชังกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าองค์ประกอบที่จะเป็นแจ็คเวลช์เนี่ยจากศีรษะจรดปลายเท้ามันไม่เข้ากัน เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นของโตโยต้าดิฉันมองว่าคือเสื้อผ้าหน้าผมมันต้องเข้ากันหมดนะคะ จะคิดแบบโตโยต้าก็จะต้องมีวิธีการประเมินผล การให้รางวัลการ train แบบโตโยต้ามันถึงจะไปครบกระบวนการ
ครับ
แล้วถามว่ามันจะมีสูตรสำเร็จไหม ไม่มีค่ะ คนที่อยากทำงานในสายงานมีปรัชญาความคิดแบบไหน ก็จะไปทำงานกับองค์กรนั้นๆ บางคนก็ชอบทำงานแบบอิสระไม่ชอบมีวินัยชอบแต่งตัวแบบสบายๆ แบบยัปปี้เขาก็อาจจะไปอยู่ ไปอยู่กับบิลเกตส์ใช่ไหมคะ คือเน้นเอาแต่ว่าคุณทำนวัตกรรมทางด้านคอมพิวเตอร์ไอทีมาให้ได้ก็แล้วกัน ส่วนคุณจะใส่สูทหรือจะใส่รองเท้าอะไรข้าพเจ้าไม่สนใจ แต่ถ้าบางคนอยากไปทำงานกับ เอ็น จี โอ
ครับ
เขาก็จะมีปรัชญาความคิดอีกชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องต้องเลือกให้ตรงกับ ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ตามแล้วคุณวิเชียรล่ะครับ Toyota Way ใช้ได้ผลขนาดไหน
อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าทางแจ็คเวลหรือ จี อี เนี่ยอาจจะเน้นธุรกิจหรือว่าการผลิตแล้วก็คนอยู่ที่อเมริกา North America เป็นหลักหรือว่าทางยุโรป
ครับ
แต่ว่าโตโยต้าเองเนี่ยเนื่องจากว่ามีธุรกิจที่กระจายไปทั่วโลกเลยณวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็คิดเรื่องของ
ครับ
culture ตัวใหม่ให้ทุกคนคิดเหมือนเหมือนกันแล้วก็มาสังคายนาจนได้ Toyota Way Version ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง
ครับ
เป็นต้นมาเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ เอ่อเรื่องของคนนะครับทำยังไงเนี่ยให้คนมี motivation มีความกล้าที่จะทำทำเพื่อเพื่อลูกค้านะครับเพราะว่าเราผลิตรถเพื่อขายแล้วก็บริการ concept ก็มีอ่าง่ายๆอยู่แค่นี้ แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราต้องการเป็นที่หนึ่งในกลุ่มรถยนต์ด้วยกัน ก็คือว่าทำอย่างไรสินค้าดีที่สุด แล้วก็ขายได้มากที่สุด
ครับ
นะครับมีเอ่อต้นทุนต่ำเพื่อราคาขายไม่แพง อ่าปรัชญาทางธุรกิจง่ายๆ ก็มีแค่นี้ จากนั้นก็มาคลี่ว่าเราจะได้รับความสำเร็จอย่างนี้จากผู้คนของเราเป็นหมื่นเป็นแสนทั่วโลก โดยวิธีการคล้ายๆกันอย่างได้โดยวิธีไหนนะครับ เพราะฉะนั้นหลักคิดก็คือว่าอ่าทำอย่างไรนะครับให้ผลิตสินค้าดีต้นทุนต่ำนะครับก็คิดโมเดลในการบริหารมาอยู่ สองสาม ตัว เรื่องที่หนึ่งก็คืออาระบบ อ่า efficiency หรือว่าระบบ economy ที่ดีที่สุดก็คือ Toyota Production System
ครับ
ซึ่งมีชื่อเสียงใน Business School ทั่วโลกก็มักจะเรียน ที พี เอส Toyota Production System ตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการจัดการอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในระยะเวลาที่สั้น เราก็มี Toyota Business Practice หรือว่า ที บี พี เรามี สอง ตัวเนี่ยเป็นตัวหลัก ที พี เอส พูดถึงเรื่องคุณภาพเรื่องของเศรษฐศาสตร์ เรื่องของการผลิต แล้วก็ ที บี พี คือเรื่องของ management tool หรือว่าการจัดการที่ทำให้step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คิดอะไรแล้วทำแปด step สำเร็จหมด พวกเนี้ยเป็น content ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรนะฮะที่เราใช้ทั่วโลก ที่เมืองไทยเองเนี่ยเราตั้งศูนย์การศึกษา
ครับ
น้องๆอาจจะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทมาพอมาเข้าเข้ามาทำงานกับเราปุ๊บ เราให้เรียน ที พี เอส กับ ที บี พี ทุกคน คนเป็นหมื่นๆคนที่ Toyota Motor ประเทศไทยต้องเรียนทุกคน รวมทั้งผู้บริหารตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงข้างล่างสุด เพราะฉะนั้นมันก็มีวิธีการที่จะใช้shortcut หรือว่าใช้ management tool ซึ่งไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับ เอ็ม บี เอ ตะวันตกเลยอันนั้นก็ใช้อยู่
ค่ะ
แต่ตรงนี้มันจะเสริมเข้าไปนะครับทำให้ process ของ management เนี่ยกระชับแล้วก็สำเร็จแน่นอน อันนี้ก็เป็นอ่าเบื้องหลังอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเผยแพร่นะครับทั่วโลกเลยนะครับ
แล้วก็คิดไปในทางเดียวกันเข้าเข้ากระบอกเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่อาจารย์เป็น expert อยากให้อาจารย์คอมเมนต์โตโยต้าสักเล็กน้อยในเรื่องของ leadership ก็ดีครับ
ดิฉันมองว่ายังไม่พูดถึงโตโยต้าก่อนนะคะพูดถึงบริษัทญี่ปุ่นที่ที่เคยสัมผัสมาเนี่ยนะคะการบริหารของญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นเรื่องของคุณภาพ
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นจะเด่นเรื่องนี้มาก แล้วก็การที่จะต้องไปสำรวจปัญหาหรือแก้ปัญหาที่หน้างาน
ครับ
ไม่ใช่ทำงานแบบจากหอคอยงาช้างแล้วก็นั่งเทียนเอานะคะ
ออกของบริษัทญี่ปุ่นนี้ส่วนใหญ่จะลงมา
ลง
ต้องลงนะคะ แล้วก็ถึงเขาจะมีทีม consensus ก็คือต้องมีการพูดคุยกันแบบแก้ปัญหาแบบก้างปลา
ครับ
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถึงเวลาเนี่ยคนตัดสินใจเนี่ยคือผู้บริหารสูงสุดที่ที่ที่ทำลงมานะคะ
แน่นอนครับ
ตอนแรกที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาลงทุนในไทยดิฉันเคยทำงานวิจัยเอาไว้เนี่ย เขาก็จะเข้าใจว่าคนไทยมองว่าคำว่าคุณภาพเนี่ยเหมือนกับคนที่ญี่ปุ่นมอง คือคนญี่ปุ่นเนี่ยรักงานมาก
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยทำงานกลับบ้านแล้วก็จะต้องไปไปดื่ม ระหว่างดื่มก็ต้องคุยเรื่องงานแต่คนไทยเนี่ยทำงานหมายถึงว่า เออฉันทำแปดถึงห้าโมงจบแล้วเนี่ยทำตามที่ที่นายบอกเนี่ย โอเคแล้วนี่คือทำงานดีที่สุด แต่คนญี่ปุ่นเขาจะมีความคาดหวังว่า คุณต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้ให้งานที่เป็นอยู่ดีขึ้นไปกว่านี้ ไม่ใช่คนไทยไม่คิด แต่ concept ไม่เหมือนกัน
ครับ
คนไทยเนี่ยเราจะต้องหาปุ่มที่ทำให้เขาอยากทำงาน คือคนไทยต้องซื้อด้วยใจ
ต้อง motivate
ต้องแบบว่าเออสร้างสัมพันธภาพกันรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
ลูกพี่ขอให้ช่วยโอ้ลูกพี่นะคะว่าลูกพี่นี่สำคัญใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกพี่งั้นข้าพเจ้าลุย เจ๊สั่งลุย เราทำได้นี่คือเราจะต้องเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยถ้าจะก่อให้เกิดจุดที่จุดกระกระตุ้นอยากทำงานคุณคุณต้องหาจุดนั้นให้เจอ แล้วก็ใช้วิธีให้ถูกต้องกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกทีเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่เข้าใจใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนหลังคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมี sensitivity มากขึ้นก็มาศึกษาเรื่องว่าเอ๊ะเราควรจะต้องไปงานศพญาติพี่น้องของของพนักงานของเรานะ
อ๋อโดยปกติ culture ของญี่ปุ่นหรือว่าต่างชาติจะจะไม่ได้สนใจถึงเรื่องนี้
เขาจะไม่สนใจมากเท่าไหร่นะคะ
ครับไม่เหมือนแบบ
ค่ะ
ไม่เหมือนแบบนี้
วัฒนธรรมไทยของเรา
ค่ะ
อืม
ใครจะไปบวชลูกชายจะไปบวชเอ๊ะเราก็ถือว่าเราก็เจอกันที่ที่หน้างานก็พอแล้ว เดี๋ยวนี้ฝรั่งเนี่ยผู้บริหารก็ต้องไปงานศพ
ครับ
งานแต่งงานรู้จักไปคาราโอเกะ แล้วเขาบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะคุยกับคนไทยเนี่ย พอสนิทสนมคนไทยกล้าพูดกล้าอะไรแล้วเนี่ยก็จะสามารถเอาวิธีการทำงาน concept ซึ่งความจริงแล้วอย่าเรียกว่าเป็นของฝรั่งเลย เพราะคุณบุญยสิทธิ์เองบอกว่า ซึ่งซึ่งเป็นคนคนลูกไทยจีนแล้วก็ไปทำงานที่ญี่ปุ่นบอกว่าผมใช้ทุกแบบอะที่มัน work
ครับ
แล้วก็มา blend มาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในในเรื่องของความเป็นโตโยต้าเนี่ยดิฉันคิดว่าโตโยต้าเนี่ยเติบโตมายาวนาน แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ว่าเอ๊ะเราเคยมีสมมติฐานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับบริบทท้องถิ่นเขาปรับมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเขาทำได้ดีมากนะคะ
เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคม เอ อี ซี สองพันสิบห้า เมื่อกี้เราเกริ่นถึงประเด็นนี้แล้ว
ค่ะ
คุณสมบัติไหนของคนไทยที่อาจารย์มองว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วของผู้นำที่น่าจะนำออกไปใช้ในภูมิภาค อาเซียนครับอาจารย์
ผู้นำเนี่ยนะคะเราเราแบ่งเป็นสองแบบใหญ่ๆก็ได้ว่าเป็นผู้นำที่มุ่งงานก็คือ task oriented แล้วก็ผู้นำซึ่งมุ่งสัมพันธภาพคือ relationship oriented ดิฉันคิดว่าใช้สัมพันธภาพนำหน้า ผูกใจนะคะผู้ร่วมลงทุนของเราแล้วหลังจากนั้นเรามาคุยเรื่องงานกันแล้วเราจะสร้างความยั่งยืนได้ในเรื่องของการทำธุรกิจแต่ดิฉันห่วงอยู่อย่างหนึ่งว่าคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าเชิงรุกไงเป็นเป็น
ครับ เป็น host
host นะคะแล้วก็ การที่จะอยากจะออกไปข้างนอกแล้ว look outside เนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยหน่อย
ครับ
นะคะคนไทยเราเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือศึกษาเกี่ยวกับคนที่เราจะเป็นคู่ค้ากับเขาเนี่ยอย่างลึกซึ้งคนญี่ปุ่นเนี่ยทำการบ้านนะคะ
ครับ
จะไปเจรจาต่อรองอะไรกับใครเนี่ยเขาจะสืบมาเลยว่าคุณจบการศึกษาที่ไหนเพื่อนในชั้นเรียนเป็นอะไรเขาเขาเป็นอย่างนี้ทำการบ้านกันแล้วก็เข้าใจสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองของประเทศนั้นๆคนไทยเราจะต้องเร่งในเรื่องนี้ดิฉันไม่อยากใช้คำว่าเรากำลังจะก้าว
ครับ
เพราะว่าบางประเทศเขาก้าวไปแล้ว
เขาก้าวไปแล้ว
นะคะซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกับเราดิฉันคิดว่าคนไทยเรา นับจากวันนี้นับถอยหลังทำเดี๋ยวนี้ค่ะศึกษาภาษาต่างประเทศศึกษาวัฒนธรรมสังคมการเมืองค่ะ
ผู้นำไทยควรจะต้องเตรียมอย่างไรครับ
ครับผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์เพราะว่า ณ <coughs> ขณะนี้ทำอยู่
ครับ
เนื่องจากว่าไม่ต้องรอ เอ อี ซี แล้วครับ
ใช่
ทาง โตโยต้าประเทศไทยเนื่องจากเป็นพี่ใหญ่ แล้วเราก็ไปทำธุรกิจในลาว และขณะนี้ก็กำลังไปดูที่พม่า เพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกัน
ครับ
รวมทั้งประเทศกัมพูชาด้วย
ครับ
นะครับ อย่างที่อาจารย์ได้พูดเนี่ยผมเป็นผู้ใหญ่ของ โตโยต้าเราขายรถปีหนึ่งห้าแสนกว่าคัน เฉพาะ โตโยต้าในเมืองไทย แต่ตลาดของลาวเองอาจจะแค่ไม่กี่พันคัน
ครับ
แต่เราต้องไปไปเพื่อไปทำความรู้จักไปสวัสดีเขาก่อน ไม่ต้องให้เขามางอง้อซื้อสินค้าเราไปขายไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องไปดูนะครับไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเขานะครับไปพบปะกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปในลักษณะที่ไปขอข้อคิดไปสวัสดีไปทักทาย แล้วด้วยด้วยนิสัยอ่อนน้อมแบบนี้นะครับจะทำให้เขา welcome หรือว่าต้อนรับเรา แค่นี้ก็มีชัยแล้วครับก็จะได้พันธมิตรแล้วจากนั้นค่อยไปคุยเรื่องธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจต่อธุรกิจของประเทศในกลุ่มอินโดไชน่าหรือว่าในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะครับ
ครับ
บางทีต้องใช้คนกลางมาต่อมันไม่ง่ายอย่างที่คิดไม่เหมือนฝรั่งสิงคโปร์นี่เขาเชาะเชาะเชาะเขาเรียบร้อยเลย แต่ของเราเนี่ยค่อยๆสานสัมพันธ์ก่อน
ค่ะ
พอสานสัมพันธ์ปุ๊บพอไว้ใจกันพอไว้ใจกันปุ๊บเนี่ยเรื่องธุรกิจไม่ต้องเลย ให้คนที่เป็นมืออาชีพมานั่งทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
ครับ
แต่ว่าจะ yes หรือ no จะ go หรือไม่ go เนี่ยตรงนี้นะครับขอให้เดินออกไป
ครับ
อย่ารอให้เขาเข้ามานะครับ
ค่ะ
กลับมาต่ออีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้เนี่ยคน generation ผมคือ generation Y ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวป่วนของหลาย ๆ องค์กรด้วยกันเลยอาจารย์ ในฐานะผู้นำเนี่ยควรจะต้องเตรียมรับมือ generation นี้อย่างไรบ้างครับ
ความจริงแล้วนะคะอยากจะคุยกับ ท่านที่เป็นผู้บริหารแล้วก็ผู้ปกครองว่าความจริงถ้าท่านคิดถึงสมัยที่ท่านยังเป็นวัยรุ่นท่านก็ป่วนกันทุกคนแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอย่าไปถึงขนาดที่เรียกว่าทำให้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของคนที่เรียกว่าต่าง generation พอ Gen Y แก่ขึ้นมาก็คงจะเป็นคล้ายๆกับผู้ปกครองเหมือนกัน
ครับ
แต่คนในวัยนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเขาอยู่ในสังคมซึ่งเป็นสังคมที่มีการสื่อสารเทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้ามากเขาจะใช้โซเชียลมีเดียใช้อะไรต่อมีอะไรเข้ามาเพราะฉะนั้นวิธีบริหารวิธีที่จะผูกกระชับใจคุณภาษาอังกฤษที่เรียกว่า engagement เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องเจอ กันตัวต่อตัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เราก็มีวิธีมี tool นะ
ติ๊ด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 
engage คุณผ่าน Facebook Social Media เนี่ยเป็นวิธีที่เราจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเทคโนโลยี แต่ว่าในในเรื่องของแนวคิดปรัชญาเนี่ยมันอาจจะไม่เปลี่ยนมากแต่ว่าวิธีการกับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งในบุคคลที่เป็นไอดอลเลย แล้วก็ตอนนี้ well known มาก ๆ ในเรื่องในในเรื่องของ leading นั่นก็คือคุณธนาดะที่ผสมผสานแนวคิดของญี่ปุ่นกับไทย
ค่ะ
ครับ
อยากทราบวิธีการทำงานหรือว่าสไตล์ของคุณธนาดะครับ
คุณธนาดะเนี่ยมีข้อพิเศษมากกว่าชาวญี่ปุ่นที่เข้ามา <coughs> ทำธุรกิจในเมืองไทย
จะไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือน เพราะว่าคุณธนาดะเนี่ยพูดไทยได้ perfect นะฮะเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่านหนังสือพิมพ์ได้ อ่านหนังสือพิมพ์ไทยนะครับ แล้วก็พยายามพูดราชาศัพท์เวลาเข้าเฝ้าด้วยพยายามนะครับ
โอ้ น่ารักมาก
ครับ แล้วก็ด้วยความที่ท่านเนี่ยเรียนภาษาไทยเรียนวัฒนธรรมไทยตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่เมืองไทยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว นะครับได้คุ้นเคยกับคนไทยเพราะท่านรักเมืองไทยเลือกเรียนภาษาไทย พอมาครั้งนี้มาอีกครั้งหนึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยกำลังเติบโต ท่านใช้โมเมนตัมตรงนี้ส่งผ่านผลักดัน ท่านเคยบอกว่า ท่านจะลิงก์วัฒนธรรมลิงก์ประเทศไทยกับญี่ปุ่น ท่านจะเป็นสะพาน ท่านเคยพูดนะท่านคิดใหญ่มากนะครับลักษณะของ
อืม
leadership แบบนี้คิดใหญ่นะครับแล้วก็มุ่งมั่นจะทำให้ได้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของท่าน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเวลาเข้ามาทำงานที่นี่ท่านปรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นแข็งๆมาใช้วัฒนธรรมไทยหมดทำให้องค์กรเนี่ยนะครับ มีความสนุกสนานในการทำงาน
ครับ
นะครับท่านสั่งให้ท่านเป็นคนญี่ปุ่น แต่ท่านมานั่งรื้อฟื้นวัฒนธรรมไทยอ่ะ
ใช่นะ
อืม
บอกว่าให้พูดสวัสดีทักทายกันทุกวันยกมือไหว้ด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นนะครับประธานบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับกลับมารื้อฟื้นตรงนี้ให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 ้วัฒนธรรมอันดีงามตรงนี้เนี่ยได้เป็นตัวต่อที่ทำให้เกิด การปฏิบัติงานประจำวันตรงนั้นให้ดีขึ้น แล้วก็ให้ทำงานให้สนุก นะครับต้องมีความสุขกายสบายใจ ท่านใช้นโยบายสามสอนะครับตรงนี้
สุขกายสบายใจ
นะครับเมื่ออย่างที่อาจารย์พูดนะครับว่าในวิถีเอเชียโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับเรามีความอ่อนน้อมนะครับเราสามารถปรับตรงนี้เนี่ยเข้ามานะครับเป็นจุดแข็งได้ อันนี้ท่านประธานธนดาทำตรงนี้อยู่ ส่วนเรื่องการตัดสินใจนะครับทำพอท่านคิดว่าท่านเป็น ท่าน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 คิดว่าตัวเองท่านเป็นคนไทยอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านคิดถึงความเจริญเติบโตของประเทศไทย เพราะฉะนั้นท่านจะตัดสินใจแบบ big thing นะครับตัดสินใจเบื้องใหญ่ นะฮะอย่างเช่นขยายโรงงานเพิ่มการลงทุนนะครับแล้วก็ขยายไทยเนี่ยให้เป็นพี่ใหญ่ในเอเชียแปซิฟิก วันนี้ท่านเป็นประธานของ Toyota Motor Asia Pacific ดูแลประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบ ประเทศ นะครับท่านก็ใช้ไทยเนี่ยแหละเป็นศูนย์กลางที่จะเผยแพร่ความสำเร็จกับตัวอย่างที่เป็น best practice ต่างๆเนี่ยไปสู่ประเทศน้องๆเพื่อนบ้านเรา ซึ่งทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศในอาเซียนซึ่งจะเห็นถึงคุณค่าของความสำเร็จประเทศไทย
ครับ เฮ้ขณะเดียวกันคุณธนาดะเนี่ยก็มีลูกน้องที่เป็นญี่ปุ่นเหมือนกันที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย
ครับ
และลูกน้องเหล่านี้เขารู้สึกอย่างไรบ้างที่ที่เจ้านายดูเหมือนว่าจะคิดทุกอย่างเป็นไปในทิศทางของไทย
ครับ ท่านท่านเปลี่ยน ลูกน้องญี่ปุ่นนะครับให้เข้าใจวัฒนธรรมไทยให้มากขึ้น ไปอยู่ที่ไหนต้องเคารพ ท้องถิ่นนั้นๆในทุกแง่มุม
ครับ
นะไม่มีข้อด้อยหรอกครับ
ไม่มีข้อด้อย
เราสามารถปรับขึ้นมาได้ แต่ว่าข้อด้อยตรงนั้นไม่ใช่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้น ต้อง improve ขึ้นมาให้เหมาะสมกับการเข้าสู่ยุคสากล ครับ
นี่นับว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของ leadership ที่เรียกได้ว่าของชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ครับสุดท้ายอาจารย์อาจารย์มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับการ unlocking leadership จะ unlock เนี่ยต้อง unlock ยังไงครับอาจารย์
ข้อแรกนะคะต้อง unlock ใจตัวเองก่อน
ครับ
ทัศนคติของเราเนี่ยให้ให้เปิดกว้างเป็นคนซึ่งมองอะไรแล้วอยากเรียนรู้นะคะไม่ไม่ไม่ไปตัดสินหรือวิจารณ์ก่อนขอให้เปิดตัวเองให้กว้างแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วค่อยๆมองเรียนรู้ให้มากที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ดิฉันก็เสียดายนะคะที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีแค่สองร้อยกว่าหน้าความจริงเนี่ยมี leader อีกหลายท่านที่ที่เราอยากจะจะไปสัมภาษณ์แต่เราคิดว่าเก้าท่านเนี่ยนะคะซึ่งมีทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเนี่ยน่าจะให้ข้อคิดกับคนไทยรุ่นใหม่ว่า
ครับ
คนที่เขาก้าวมาประสบความสำเร็จณวันนี้เนี่ย เขาสามารถผสมผสานแนวคิดแบบตะวันตกนะคะเน้นเรื่องของเอ่อ performance เรื่องผลงานแบบญี่ปุ่นเน้นเรื่องคุณภาพในเวลาเดียวกันไม่ทิ้งความเป็นไทยและอยู่ได้ได้ในบริบทซึ่งทั่วโลกเขายอมรับเราเนี่ยเขาทำได้อย่างไรนะคะเป็นสิ่งที่เรา
ครับ
unlock ออกมาแล้ว บุคคลเหล่านี้ยังทำงานอยู่แล้วยัง active ในประเทศไทยค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ศิริยุพาและคุณวิเชียรมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดตอนนี้คุณผู้ชมรู้ตัวว่าคุณเนี่ยเป็นหนึ่งใน leader คุณเตรียมพร้อมหรือว่าคุณวางแผนอนาคตของคุณไว้ว่าอย่างไร ทั้งหมดครับที่นี่กรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยครับ